เต็มรถพี่น้องไอ้บัดนี้เนาะ บ่ โต๊ะคุ้มเพิ่นหมอซ้ำเนาะ ค่อยๆเด้อ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องลาตี้อีกแล้วพี่น้องเนาะโดยตอนนี้กะ มาอยู่เตาถ่านแล้วพี่น้องกีนี่กะอ่าดึงไม้ซอยไม้เท้าเพิ่นเนาะพี่น้องอยู่ป่าพื้น อ่าบัดนี้กะขี่รถมาเตาถ่านตอนแรกว่าสิถ่าไอ้ธงเพิ่นมาแก่พื้นให้ไม้เท้าเนาะ อ่าบัดนี้ถ่าโดนเติบแล้วก็เลยไม้เท้ามันหิวข้าวพี่น้องก็เลยมาถ่าอยู่เตาเตาถ่าน แต่ว่าตอนนี้ไอ้ธงกำลังขับรถไถมาพี่น้องเพิ่นน้องลาตี้โทรหาเพิ่นเนาะทางโทรแล้วก็แชทหาเพิ่น ไปซื้อน้ำว่ะก็เลยมาตำหลังบัดนี้ อ่าเพิ่นสิแก่พื้นมาพี่น้องเอ้ยแก่พื้นมาเตาถ่านพี่แหละเนาะ ได้รถหนึ่งไม่เท่ากับพี่น้องดึงซอยเพิ่นเนาะแบบอัน อ่าจากกองไผ่พี่น้องเพิ่นบ่กล้าเขาไปเอาหั่นนะน้องลาตี้ก็แบบเลยเข้าไปดึงให้ แบบมันมีไผ่อยู่ทางลุ่มเนาะเป็นตาย้านอยู่เลยพี่น้องแต่ก็เลย อ่าดึงออกได้อยู่ ได้เป็น อ่ากองพุ่นแหละเนาะโดยเลยมาถ่ายธงเพิ่นอยู่พี่พี่น้องเพิ่นกำลังขี่รถไถมาเนาะ อาจจะเต็มรถอยู่ดอก เดี๋ยวท้าเบิ่งพี่น้องตอนเพิ่นมาเนาะ โดยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งแม่เฒ่าเพิ่นก่อนพี่น้องเพิ่นเก็บผักอหย่างทางนี้เนาะ อ่าสวนเพิ่นพี่น้องเลย โอ้ เอาสบายดีได้แม่เฒ่าเด้อ
สบายดี
สบายดีอีกรอบ <laughs> จังได้กินหยังเลยมาฮอดเฮือนแล้วบัดนี้
โอ้ยยังหามาโบกอยู่
หาหยังมักบวบ <laughs> ว่าติโต ได้อยู่บ่แหละนะฮะ
หามาโบกอยู่
มีแต่มีแต่ยอดมันเนาะบ่มีหมากเนาะ
มันนี่มาก
อืม
หาเดี๋ยวยังมาโบกก่อน
เพิ่นเก็บยอดมักบวบก่อนพี่น้องเอ้ย จะหน่อยพื้นมาจะหน่อยได้อยู่ที่เนาะไม่ถามรถหนึ่งเนาะ
ได้เลยวะ
อืม
ไม่ได้บ่หือ
คือสิได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยท่าเบิ่ง <laughs> ว่าติโต
ได้ ได้มีกินบ่หือเลย
เฮาดึงก็ได้เป็นหอพู้นได้อค่ะ
เออ
ไม่โดนใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย ไม่เท่าเพิ่นก็บ่กล้าเนาะบ่อยากให้เพิ่นเข้าไปหม้องมันมีไผปานใด
เดี๋ยวไผ่ถึง
ไผบ่ติโตหลายได้อค่ะ
อืม
ได้มักบวบหน่อยเนาะ
ชื่อ
สิสิลวกกินบ่เรือจังได
แกงชื่อปลา
อ๋อปลายังอะนะ
ปลาแห้ง
อืมมีปลาแห้งเนาะ
นี่ปลาแห้ง
ดีแหละ ว่าติโต มีแต่ดอกพี่น้องเลย
นี่ที่เราก็มีนี่เหรอ
อากาศร้อนร้อนเนาะหิวข้าวพี่น้องก็เลยมาถ่ายธงเพิ่นอยู่เฮือน
พอดี เยอะ
ถ่าเพิ่นยังโดนเดี๋ยวเฮาก็เลยมาถ่ายอยู่พี่ก่อนว่ะ เพราะว่าตอนแรกอันผัวเอ้ยดวงเพิ่นสิไปแก้ว่ะเห็นไอ้ธงมาแล้วก็เลยเพิ่นมา
อืม
เพิ่นมาแก้
มาโทรก็มีติดนะ
เออเพิ่นบ่มีบ่บ่มีอันบ่มีโทรศัพท์เด้
อืมนี่ละ
ไปซื่อๆ
นะฮะ หากระพงสิเป็นได้
อืมอันมักถั่วบ่
มาโทรเลย
เออมักถั่วก็มีเนาะ
นี่แหละ
เลย พอ พอได้กินอยู่ได้หะเนาะ
นี่มันมีตายแท้เลย
อืมโดยเพิ่นเก็บไปแกงใส่ปลาพี่น้องเลย เพิ่นกำลังขี่รถไถมาอยู่ ได้รถเดียวไปขาบเช้า เก็บผักแกงใส่ปลาพี่น้อง
ที่พาเกงใช่ปลาใช่ปลาหือ
เลย อืม
โลกคนเป็นมีไป
เก็บเก็บ สวยเลย
จ้ะ จาก จากโมงมา
โอ้สวยได้นี่โมเมนต์ โอ้สิบสองโมงป้ายไหมคะเว้ย
มันบาย
เก็บเก็บเก็บแกงใส่ปลาเพิ่นก็ได้ เพิ่นเก็บยองบวบมาแล้วพี่น้องสิมาแกงใส่ปลาเนาะ เพื่อที่เฮ็ดกินแล้วเนาะพอดีบ่ายเพิ่นแล้วพี่น้อง โอ้เด็กๆเพิ่นก็มาพี่ เนาะสบายดีเด้อน้องดอน สบายดีเด้อ
นั่นมาอีกแล้ว
ปลาทอง
สบายดี
<laughs> เอ่อ
มา
น้องวันดีระวังตกเด้อวันดีเด้อ ระวังตกลกเด้อ
มาเลยไปเอาพื้นลงหากันเด้อ
พวกพี่น้องทางนี้ก็ไอ้ธงเพิ่นมาแล้วเนาะ มาลัดเบิ่งเพิ่นก่อนว่าเต็มโหลดท้ายอยู่บ่ สิ <laughs> หนึ่งแสนเด้ ปาติโต เต็มโหลดพี่น้องไอ้บัดนี้เนาะ ว้า พอดีพอดีสวดโหลดเลย พื้นแม่เฒ่าเพิ่นเนาะ โหลดหนึ่งเต็มเต็ม เอาข่าวได้อยู่บ่เลย ไม่เลย <laughs> ตาลง มีที่ต้นไม้ไผ่ใหม่พี่น้องเพิ่นจูดเนาะแบบเจ้าของดินเพิ่นหั้นนะเพิ่นจูดแบบอยากให้มันเบิดเวลามันอันนั้นแล้วมันก็จังสิเบิด <laughs> ค่อยๆเด้อพ่อ โต๊ะคุ้มเพิ่นหม้อซ้ำเนาะ ค่อยๆเด้อ สบายดีเด้อทง <laughs> หัวโลนตากแดด <laughs> ได้อยู่ ติดใหม่แล้วบัดนี้เนาะมันเหมาะละ ใหม่ก็มีต้นใหญ่ๆได้พี่น้องโห เหมาะมันเหมาะเนาะ อืม มันจะมาแก่ให้แม่เฒ่าเนาะพี่น้องพอดีสวยพอดีบ่ายฮะนะเผื่อแล้ว คนขึ้นตอนแรกว่าน้องลอตตี้ว่าสิถาคนขึ้นซอยเพราะว่าแม่เฒ่าหิวข้าวก็เลยได้มาส่งเพิ่นอยู่เฮือนว่ะ เพิ่นบ่ไหวเพิ่นว่าเนาะเมื่อย เพื่อถ่ายทงเพิ่นมากะยันมันนั่นนั่น อืม อ๋อเพิ่นสิอวยมานี่ก่อนบ่ ไปก่อนไปก่อน ก็ลงมานี่บ่เอาถ่านให้ซะนะ
เอาแล้วมามาค่ะ
ไว้บนแต่ละปูนนะ
ลมบอลม
อืม ค่าเน่าออกเด้อ เพิ่นอวยมาก่อนเนาะ อืม
มีลูก
เฮ็ดเฮ็ด
เบิดแล้วมันคนให้มันเบิด
สองสองกล้องพุ่นเนาะแม่เฒ่าเนาะ หลายเติบแล้วนี่เต็มพอดีเต็ม
ป้าไว้แบบว่ามันล้นก็มันกระเทินก็เลยเอาขึ้นเบิดเลย
อืม
เยอะกระทืน พอแล้วพอแล้ว
อันยับเข้าไปเอกนั่นน่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาไปพ้น
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว มันจะกลายมาทิมแล้ว
จะน่าเป็นมาอีกว่าสิย้ายไปหอพุ่นอีกเด้ฮะ
ไปยายไปหอทานในบน
เออ
บนพูดแล้ว
ไปอยู่ปะ
พอแล้วพอแล้ว
พ่อบอก เอาลงเลย
อาทีมมึงนี่ก่อน
ฮะ
นะ
หรือว่าไปทีม
นี่แหละมันมาอีกรอบสองก็พุ่นแหละทุกเจ้าฮอดพุ่นอีกแหละ
ยาวไปยาวไปบ่
นี่น่าแก้
โอ้โยงด้วยพุ่นใช่
อืมนี่น่าแก้เอาใดเรายัง
เอารุ่นใหญ่ออกไว้ไว้ต่างหากบ่
มันมาฮอดตกตีเราก็สิกอง
เดี๋ยวไปเอามาแล้วเอาให้ไม่ได้ ไปเอาไม้นั่นเจ็บ
บ่เอารวมกันเนาะไว้เวลาเอาขึ้นแล้วมันเอาขึ้นยาก
หรือว่าเอาไปจำจูหันเลยบ่
พอแล้วพอแล้ว จะชูนที่เอามาเถอะ แล้ว
<laughs> พี่พี่ช้องโหลดผู้บ่
เออลุงชูจะเอามาส่งอยู่หัน โอเคเอามึงนี่เลยค่ะ
เอามาเต็งกันมาได้ปะจ๊ะ
อืม
หมดแล้ว
เพิ่นแก่มาแล้วเพิ่นก็ไปพักผ่อนก่อนพี่น้อย
เอามันที่เอามาจำมา
อืม
อ่านที่เข้าที่
ฉันเห็นเชียวลงไปแล้ว
บ่เนาะ
แก้ช่วยกูได้เลย
โอ้ยอันมันใหญ่เจ้ากระยาว
มันมันมันเบาไหมอันนั้นไหมมีเถื่อนเด้
โอ้ยมันมีนะ
เบา
<laughs> ฮอดบ่มีฮอดอันแก่นใช่บ่จ๊ะ
ที่ว่ามันสิหนักคือแบบ
โอ้ยมันมีคือ
อืม
พอดีจะแก้ได้อย่าเอาขึ้นท้องอันนี้อันนั้นอันนั้นน้อยป้า
อืม
มันจำได้
ไม่อันมันตายแล้วหั้นนะมันเบาแล้วเนาะใครนี่
มันตายแล้วไม้หายอยู่
เพิ่นสอบมันพี่น้องก็เลยได้แหนนใส่ไปแก่เองฮะ
ไม่บนเขาบนเขาจูบดำปีๆเลย คนขืนดำเบิดหนู
อืม มาหอนพี่บ่น้องดอนก็มานำเนาะ
ออกมาเบิดยืนยังอยู่หันน่ะ
ได้บ่ นี่เพิ่นจะเอาลงมันก็มาตั้งมันแดด บ่ขึ้นดอนลงไหมลงไหมระวังลมได้ อะไรก็เนี่ย
ไม่ได้ขึ้นมันเอาลงนะ
มันเต็งกันเนาะ
เด้ในบ่อนนั้น ทางแวเขาบ่
ปล่อยเลย ลงสินครับ บ่ขึ้นมันดีบ่ขึ้นระวังระวังตกได้ตกได้ ตกได้ละตัว ลงก่อนไหม ได้มากี่ดื้อนะมั้ย
จะมาเก็บผักวะ
แดดแดด นั่งดูหน่อยๆนะพี่น้องให้เอ็นหน้าเพิ่นเอาลงก่อน ให้ทงคนแก่มาให้เพิ่นก็ไปพักผ่อนนะมันแดดเนาะ แดดคักอันนี้มันนี่ ได้รถหนึ่งเนาะเพิ่นก็ แต่เช้าไปตัดพี่น้องเลย มีแต่ไม้อันแบบเขาจะจูดเลยมันโลนไผ่น่ะดำดำ ไอ้ท่องเอ้ยแล้วเลยเด้อรถท้ายเด้อ เอาเขาห่มอยู่บ่ <laughs> แล้วอะไรบ้านี้ ได้รถหนึ่งพี่น้องเอ้ยเมื่อยบ่ <laughs> หัว เมื่อยแล้วเนาะ แดดซ้ำ เดี๋ยวให้ทงพันย่าเอง แม่เฒ่าเพิ่นเฮ็ดกินเนาะจักเพิ่นเฮ็ดกินอีสังดอกอยู่เฮือนเพิ่น หาก็มาแต่ตัดไม้พี่น้องเอ้ย หิวข้าวแห้งสิเป็นวินว่ะ ก็เลยมาแล้วบัดนี้ก็ เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแกงปลาบ่แกงปลาใส่หมักบวบ อืม
เป้าได้มึง
ไม่ค่อยน่าอย่าง
เฮ็ดกินยังไงฮักบวบบ่
ให้กินมะโป้
<laughs> มื้อนี้แกงหมักบวบ หัวขาเนี่ยมาใช้ขึ้นหลายแท้
โอ้ยเขาเอามาจะว่าไง
เออ
เอาซองมาให้
หนามุมหนาแมวอยู่ในนาเพิ่นก็ได้ ไหมดำ บ่อาบน้ำบ่ บ่ <laughs> บ่ฮ้อนบ่ <laughs> ไปไปบุไหมดำว่าหนน้ำ
มาแรกพระจะอาบ
อืมอาบ
ก็ล่างมันก็ยาละ
อาบตัวแรงบาดเดียวเนาะ คายดอกน้ำหนองโตนโลด
เห็นเห็นเห็น และ
กินมามาคาม
กินเลยเออบ่กิน
ยังอีกเลย
เอาไปซื้อน้ำมันของกูเข้าไป
อืม
ไปซื้อน้ำมันกับใคร
เอาเท่าใดเลย
ต้มมักบวบพี่น้อง
เบิร์ดหาซื้อมา
กินมาคาม
ยังมันกระเพาะดีบ่มันกระตุกอันนี้นะ
เพิ่นสิแกงปลาใส่มักบวบเนาะ
โอ้ มันไม่ยังม้วนนะคุณยายชา
มึงมีจะถีบเหรอ
มันตาแซ่บแฮงอันนี้
มีซื้อมะเขือ
จักปลาหยังปลาแห้งบ่หรือว่าปลาอันเป็นตัวนั่นน่ะ
พอบอกจะมันจับ
อืม
ห้าสิบมันก็หมดหลายละ
โอ้เอือบไหวบ่
อืมเจอไว้
เออปลาแห้ง <laughs> เราคิดว่าปลาอันดิบๆนะ
ไปแห้ง บ่ได้ไปแห้ง
แซ่บแล้วเนาะแกงเสือนผัก
ปลายัง
ไปแห้ง
เพิ่นตากแห้งไว้
จะแห้ง
เอะไร
อืม
มึงก็ลองใส่กระตุกใหญ่นั่นก่อนถ้าว่ามัน
แฟน
เต็มหนึ่งก็เอา
ปลาข้าวกูก็ได้เพื่อเทียนแววเห็นไหมกระป๋อม อืมทางเกียร์ไว้
จะยำได้บ่สปายแห้งนะ
โอ้ยไม่ได้กิน
สดแต่น้ำมันเนาะ
น้ำมัน
น้ำวะ
ตอนมันกับป้าให้แอนนาแหละ
จำน้ำเออเนี่ย
น้ำมันได้พอ
เมื่อวานนี่ก็ไว้เอาหันไม้ชวนตะเดชหัน
ได้บ่ฮะ
ได้นั่นแหละ
อืม
มีอยู่บ่
กินแกงหน่อไม้มีพอได้อยู่
อู้อยู่พญาอยู่เดี๋ยวป้า
งานบ่
มันกำลังเกิด
มีพอได้อยู่หน่อไม้
เป็นล้างแต่มือ
เมื่อแล้วก็แกงคืน
ใช่บ่ <laughs> แหนงมันเนาะ
แกงก็มันกินกับมัน พักนะฮันเดซี่
อืม
คือคือกินไปมันกระถินนี่เนาะ
ป้าคือ
พักยัง
ผักหยัง
พักกัน ตะแคกเอาให้นั่นเนี่ยพักก็ลืมละ
พักอีหยังกินกับแกงหน่อไม้นะ
ที่แกไม้แม่นผักกระเชกบ่
อืม
เออพักกระเชนนั่นแหละ
ก็แซ่บเลย
เฮ้อเอาเฮ้อ
ลูกแล้วก็บ่ควัน
แถวนี้บ่ได้มีได้ผักอะนะ
นี่ได้
มันสิเป็นแบบ
ตะแคกเอาให้
ทงไร่ทงนาอันนี้นะ
นี่จะนองเข้า
อืม
ว่าจะ
ไปซื้อน้ำมัน
นี่คือใบมะกระถินเนาะ
แซ่บ
แล้วสิไปอีกแล้วไปค้นพื้น
เออแม่นได้ผักกระเชก
บ่เฮ็ดละ
ให้เขาเจ้าอีก จะหน่อยจังไปดอก บ่ได้ข้าวแล้วว่าเนาะ
<laughs> เออน้าเพิ่นล้างมือ
ว่าเขาจะซื้อให้น้ำมัน
น้ำม่อมแล้วพี่น้องดึงไม้ดำ
ไปนาคพยายามน้ำคือมีหอน
เพิ่นทาอาบต้นแรงบาทเดียวว่ะ
นั่นเราไป
อบผิวเนาะไปนะ
มันจะเราไปหลักนั่นเราไปหลังอ่ะ
<laughs> แกงปลาแห้ง จักปลาอิหยังเพิ่นเอิ้นเนาะเพิ่นตากแห้งเลย ยังบ่ทันปรุงซ้ำพี่น้อง
บุชงก็มันบ่ได้มี
ไม่เท่า นี่มันตำเรียบร้อย
ใส่หลายเติบ
มาพริกโคเชื่อมาพริกอยู่ในโค อยู่ในโคเลยกูจับพริกไว้
หัวคือหมุนใช่ซะจะตำซื่อๆบ่
อืม มาหาใส่ให้ ก็ใส่หลายแท้บ่เผ็ดบ่
นายบอกให้
หลายเติบ
เจ้าว่าพริกมันจะ
เบิดบ่
ก็บ่ใส่เบิดบวง
เบิดเบิดบ่หรือบ่เบิด แกงปลาเจ้าหลายอยู่ เพิ่นใส่น้ำหลายๆเพิ่นใส่น้ำหลาย
เอาโบกไปน้อยเอง ให้น้ำลายบอกให้
หลายเติบได้นี่
ปลาแห้ง
อย่าแลเผื่อมันผดดิ เกลือใส่แล้ว
ย่าง ย่างถึง เนี่ยเองเลย จะไม่มีบ่ปลาเนาะ
พอแล้วหัวเลย
ใส่หลายแท้
ต้องสิใส่อีกบ่ แป้งนัว
ไปแจ้งไม่ได้เอา
แกงปลาไม่เท่าพี่น้องเอ้ยเป็นแกงกินเที่ยงเนาะ
เอา โทรศัพท์
แกงปลาแห้งใส่หมักบวบ
ไปซื้อน้ำมันไปส่งให้ผู้ทุกคนนะ
อืม
แนวหีบก็บ่มี
เพิ่นเฮ็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะแกงปลา แกงปลาแห้งใส่หมักบวบตอนเที่ยงกินข้าวเที่ยงพี่น้อง ให้เพิ่นพักผ่อนกินข้าวเที่ยงก่อนเนาะ ให้ก็แก่พื้นมา มาส่งเนาะหิวข้าวว่าบ่ไหวแล้วก็เลยพามาแล้วบัดนี้ตอนแรกว่าสิถ่ายทงมันแก่พื้น แต่ว่าบ่ไหว <laughs> หิวข้าว โดยกินข้าวเที่ยงซะไม่เท่าเอ้ยเนาะ
แม่ค่ะ
โดย
ถ้าเป็นยาให้ชม
เอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้น้องลาตี้กับสิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้น้องลาตี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่รับชมคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเด้อ โดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี